นะครับผมนะ เทคนิคคนดูวันนี้นะครับผมก็เพราะเป็นเทคนิค6นะครับผม6 bet 6 5 ทีนะครับผม bet 6 5 ทีแล้วก็ bet 7ยาวๆนะครับผมยาวๆแต่เขาไม่ได้บอกต้องปรับเท่าไหร่แบบไปเรื่อยๆนะเขาก็บอกยาวๆผมก็ไม่รู้จะปรับอะไรนะก็ลองดูกันนะครับผมนะ bet 6นะ ไป5 ที auto ไป5 ทีครับผมก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้ว <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับผมฝากกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะครับผมนะช่องสำรองผมด้วยนะ เพราะว่าแบบผมจะลงช่องสำรองแล้วไงตอนนี้ ปั๊บมาอีกนะครับผมองุ่นมาอีกอ่ะ สวยงามและสวยงามนะครับผมแจกกันมา แจกกันมา สวยครับผมสวยสวยอ่ะสวยสวย สวยนักรบ อันนี้มาอีกโอ้โหเปิดมาราวแรกนะครับผมเปิดมาราวแรกนะ โอ้ไม่10ว่ะ ไม่10สวยนะ ไปกันเลยนะครับผม เชิบ เชิบเชิบสวยงามและสวยงามและสวยงามนะ สวย เปิดมาราวแรกก็ กึ่งๆอยู่นะ กึ่งๆนะผมกลางๆกลางๆเพราะมันยังเข้าเท่าเดิมอยู่นะครับ มาครับผมมา สวยงามและสวยงามนะครับผมนะฝากกดติดตามอย่าลืมฝากกดติดตามช่องสำรองด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีกิจกรรมแน่นอนนะครับผมแต่ผมคิดนานละกิจกรรมเนี่ยคือมัน นะอย่างที่บอกนะครับผมนะมีกิจกรรมแน่นอนขอแค่กดไลค์ไว้นะครับผมแล้วก็กดแชร์นะเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับผม แล้วโอเคก็ได้มา กึ่งๆนะก็มากกว่าเก่านิดเดียวเองนะครับผมแล้วก็ไปอีกหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็หยุด ภาพสวย สวย ไป bet 7นะครับผม 7.5 นะ 7.5 ผมไม่มี bet 7เฉยๆนะ ก็ไหลๆยาวๆอ่ะไหลๆยาวๆก็มาลองดูกันนะครับ แต่ความคิดของผมนะคือ bet ยาวๆอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะวนลูปเว้ยมันจะแบบไม่ขึ้นไม่ลงทีนะสำหรับผมนะคือสำหรับผมนะแต่ไม่รู้เทคนิคนี้อาจจะแบบมีทริคดีๆนะผมเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ ทำนะเทคนิคแบบไหลยาวๆอย่างเงี้ยนะ ที่ผมก็ไหลแต่ไหลหนักๆนะครับผมไหลหนักๆ สวยนะครับผมมาแล้ว โอ้ย สวยครับผมจังหวะนี้โอเคก็ไหลจากเก่านิดนึงนะครับผมนิดนึงนะ ก็ยังไม่เห็นผลนะครับผมก็รอไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมไหลยาวๆไปก็นั่งคุยนั่งอะไรกันก็ได้ก่อนที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยว่าแบบมีเทคนิคอะไรแจ๋วๆก็มาแนะนำกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมบอกเลย บางคอมเมนต์ผมอ่านแล้วผมกดใจให้นะครับผมบางคอมเมนต์ผมไม่ได้กดใจแต่ผมอ่านนะครับผมตอนนี้ ขอแค่คนดูพิมพ์มาผมก็โอเคแล้วนะครับผมโอเคแล้ว พูดคุยมาแบบเน้นเฮฮาปาร์ตี้กันไปขำๆขันๆกันนะผมนะตามสไตล์88โน1นะครับ แล้วก็ไม่เข้า free spin อีกต่อ และก็เข้ามาสวยๆงามๆนะครับผม สวยๆอีกตามเคย เชบอีกทีเดียวนะอีกทีเดียวเข้าทีเดียว เรียบร้อยเข้านะครับผมนะเข้า free spin เรียบร้อยนะครับผม เอ้ยนึกว่าจะแถมเคไหมเอ้ยแถมอ่ะ ผมไม่ได้ดูไอ้ช่อง3เลยผมดูช่องอื่น ผมนึกว่าจะไม่แถมซะแล้วนะมาอยู่เว้ย มาอยู่เว้ย ต่อไป เอา องุ่นมาอีกเอ้ยองุ่นสวยอยู่สวยอยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ ช่วงนี้ไมค์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอาจจะแบบมีเสียงกระแทกบ้างนะครับเพราะว่ามันแบบ ผมยังปรับไม่ตรงอ่ะตอนแรกผมปรับตรงแล้วไปมันแบบมันเป็นไรไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะการทำไมอะไร สวย ก็ถ้าเม้นก็พูดคุยเม้นพูดคุยกันได้ปกตินะครับผมแต่ขอแบบเม้นสุภาพสุภาพหน่อยละกันนะครับผมอย่าแบบเม้นโหดเกินไปผมแบบผมรับไม่ได้ผมโลกสวยเดี๋ยวนะผมอย่าเม้นพูดคุยกันธรรมดานะผมไม่ต้องเม้นพูดคุยแบบหยาบคำหยาบอะไรเงี้ยมันไม่ดีนะผมมันไม่ดี สวยโอ้โห สวยนะครับผม สวยนะครับผมก็ปรับระบบโปร เฮ้ย ป้าบมาอีกแล้วเฮ้ย free spin 3 ทีติดเลยนะเฮ้ย3 ทีแล้วนะ free spin มา ไม่ใช่เล่นๆนะเทคนิคนี่นะ god อยู่นะถือว่า god อยู่นะ สวยเฮ้ย ถือว่าสุดๆอ่ะสุดๆอ่ะสุดอยู่นะ หมุนมาอีก ป้าบ เกือบทั้งกระดานอ่ะเมื่อกี้เกือบทั้งกระดานอ่ะผมเห็นนะ สุดอยู่นะตึงอยู่นะ ซื้อ มาอีก ชึบ ชึบ เอ๊บ ไม่มาอีกนิดเดียวนะผมโอเค สวยนะผมก็สวยอยู่นะแต่ขอพอก่อนนะผมเพราะว่ามันจะวนลูปนะครับผม 7.5 อย่างที่ผมบอกนะผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะผมตอนนี้ก็ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ